ยุคยัง
อันนี้ของ
อย่าพูดอย่าพูดสิอ่านเอง
อันนี้ของพ่อโก้เด้อ
ไม่รุ่นยุคแปดศูนย์
ไม่ใช่
อันนี้ของใคร
ของพวกกูเขาไม่ได้อ่านอะไร
อ่านว่าไง
อ่านไม่ออก
วัสดุ วัสดุวัสดุ
วัสดุแปดสิบ
วัสดุหยุดหยุดแปดสิบ
ยุกยุกยุก
หยุด
ยกลูก
พ่อโก้นะคะวัสดุหยุดแปดสิบ
อ้าวพ่อโก้วัสดุยุคแปดสิบ
แต่งตามนั้นเด้อ
แต่งตามนั่นเด้อ
แบบได้ละบาท
อ้าวของตัวเอง ให้ทำอะไรเป็นพยานทุกคน
หมอลำ
โอ้
ง่ายโพ
ง่าย
จำไว้นะตัวเองต้องจำไว้
แต่ของคือสิได้แต่งตัวงามแต่เนาะบาท
เราก็แต่งชุดหมอลำ
เจ้าเป็นหยังสัน
อ้วนน่ะ
เป็นหมอลำเจ้าก็แต่งหมอลำนั่นล่ะเฮ็ดแบบใดก็
เออ
มันแต่งงานกับมูเด้วัน
เอาพี่ปาดไปพี่ปาดพี่ปาดอ่านของใครก่อน
ไอ้อะ
อ่านของไอ้ก่อนอ่า
ไอ้นะคะ
เออมันแม่นหลอยอ่านหรอบ่เนาะเนาะบ่
ตอนนี้
ตานี้
นั่งตอนนี้
เป็นหน้าตา
พี่ไอเป็นนางตานีนะคะ
ไอเป็นนางตานี
คือเดี๋ยวแล้วหุ่นงามเนาะ
โอ้แล้วแต่งสุดสีเขียววันนี้
ให้คนเตี้ยๆไปเป็นนักกีฬา
นักกีฬาอะไร
บ่มีอ่ะนักกีฬาซื้อ
อะไรก็ได้นักกีฬาอะไรก็ได้
ยังก็ได้เอา
นักกีฬายิมนาสติก
เอาไม่เจี๊ยบอ่ะเนี่ยจับของใครเมื่อกี้จับของใครบ้าง
พี่เคนะคะ
อ้าวอ่านของพี่เคก่อน
ของพี่เคได้เป็นอย่างนอกคือหน่อยก็มูเห็นว่าพี่เค
บ่น่าเชื่อ
บ่เปลี่ยนแล้วลูกหนูได้สวยแล้วดีแล้ว
อะไรนี่อะไรนี่
ผีปอบบ่แม่น
นั่งควัก
นั่งควักนั่งควัก
แกยิงถ้าได้เป็นนางกวักได้อีหล่ะ
มัดผมจะเหลือเดินตุ้งสุดนะ
โอ้ ยเดี๋ยวตนเดี๋ยวตนน้องก็ได้ว่าเป็นนางกวัก
เอาอ่านของเจ้าของมาเนี่ย
เด้อบัดนี้เด้อของไผก็ได้
อ่านของเจ้าของ
อ่านของเจ้าของก็เด้อเป็นอย่างน้อย
เฮ้ยหนาว
เมียกำนัน
ว้าย
แต่งตรงไหนมาเมียกำนันยุคแปดศูนย์เนี่ยฮะ
เป็นเมียกำนันยุคแปดศูนย์โอ้ยเห็นไหนอีเจยร้อยมาเลยว่ะ
แจ้งตัวเป็นกับไฟใหญ่ๆนั่น
เอาพ่อใหญ่ตึงมาพ่อใหญ่ตึงพ่อใหญ่ตึงมาเปิด
เป็นยังวะเนี่ย
จะเป็นอะไร
จำไว้นะของใครของมันนะ
ให้น้องธิดา
เออของพ่อใหญ่ตึง
ไล่ไหน
อ่าน
ไล่ไหนอ่ะ
ค่ะเบิ่งแล้ว
อินเดีย
อินเดียแดง
เป็นอินเดียแล้วเจ้า
อินเดียแดง
แต่งชุดแดงมาแล้ว
เออเดี๋ยวเขาจะพาให้ดอก
อินเดีย
อินเดียแดงอินเดียแดง
อินเดีย
ยายสี
เอาแล้วร้อยร้อย
เอาอีหลอยอ่านคือเขาเอา
อันนี้ของยายสีเหรอ
เออ
ยายสีเป็นยัง
ทั้งแรงทั้งหนาแล้ว
คุณหมอ คุณหมอทำนี่
แต่งนั่งใดหมอท
เอายายรุ่น
เอาของยายเอา
เดี๋ยวของแม่เตือน
อ่านให้ยายหน่อย
อ่านของยายอันนี้ก่อน
แม่สิ
ำเขาไม่เตือนอยู่น้
เออเอา
ของแม่เตือนยังไม่ได้อ่าน
อ่าน
เนี่ยของแม่เตือน
ของยายรุ่นใช่ไหม
ของยายรุ่นก่อนเอา
ได้ใจขี้หลายก็มู
หยัก
โอ้ยได้บทดีขนาดเลยว่ะอุ้ยแต่ง
เอาของใครมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่
ขนาด
ของแม่แม่ของแม่แม่
อันนี้ของใครเอาของแม่เม่ก่อนเอาของแม่เม่
โอ้ยบทย่ายเลยนั่น
อ่า ฮึบ นักศึกษาโอ้
อันนี้ของแม่เตือน
แม่เม่เป็นนักศึกษา อันนี้ของแม่เตือน
ของแม่เตือน
เอา
เป็นหมอ
ของแม่เตือน กิโมโนะญี่ปุ่นโอ้ ก็ได้แต่งตัวงามแต่ว่า
ช่วงนั้นผัวเราไปญี่ปุ่นเด้
โอ้ พอไปญี่ปุ่น
แล้วของไผ่เนาะ
เอาย่ายเพชรมา
เอาของตะวัน
ระวังน้ำ
เอาเอาของตะวันก่อนนะของตะวันก่อนมา
เดี๋ยวแม่มาจับหนึ่งแม่ได้หยังมาจับเบิ้งนี่
อ่ะ ได้ละเมียมาจับอีกไหม
แม่มาจับแล้ว
มาจับมันได้เลยนะโมแล้ว
มาจับมาเล่นน้ำม่วง
คุณครู โอ้คุณครูคุณครูสมหวังนะ
คุณน่ะ
เอาย่ายเพชรไหนย่ายเพชรเนี่ย
นี่แล้วเสียงมาอยู่นี่แล้ว
เอาเปิด
แกะจังไหนแกะบ่ออกอ่ะ
พุ่นพุ่นมาอยู่พี่อยู่พี่
แกะ อื้อจัง
อ่ะ โอ้
อยู่กระติกอยู่กระติก
ได้ใครอ่านให้คะ
อ่ะเลย เฮ็ด
อยู่กระติก
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ยฮึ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 
เศรษฐีโอ้โห โอ้ โอ้
เวลาจับมันนั่งก่อน
ของคนใครเนี่ยก็มูเนาะ
เศรษฐีอาหรับปุ่นน่ะป้า ด
อันนั้นของของของแม่ของแม่
เอา ของอามี่เบิ่งมาเนี่ย เฮ็ดเฮ็ด
เอาพี่มังกรแล้วลูก
มนยังเนี่ย
อาคิวเรา
มนยังเนี่ย มนรักลูกทุ่งโอ้
แต่งตัวเป็นลูกทุ่งวะ
ของพี่ไฟพี่ไฟ พี่ไฟมาพี่ไฟมา
แม่เอามาของแม่มาอันไอ้เยี่ยวมามังกร
อ่ะเปิดเลย
เอาของพี่ไฟ
อ้าว เปิดพี่มังกรกับพี่คิวเตรียมตัว อินตรเดีย
โอ้พี่ไฟ
เฮ้เฮ้
สวย
เฮ้ สาวอินเดีย
แม่เป็นอาหรับ
เอาพี่มังกรมาก่อนเพื่อน
อินเดียเนาะ
จะได้เป็นอะไรวันที่สิบหก เฮ้ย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 หนัง ซีอิ๊ว เอาก็ถือแต่ว่า เอาพี่คิงพี่คิวพี่คิว
อีหยังก็ เป็นหยัง ฮะ
เอาพี่คิว
ใส่หิว
โอ้ใช่อิ๋ว
คาวบอย
คาร์บอยโอ้
เออเออแท้ได้ข้าวบอยฮะ
เอาทีนี้อ่านของแม่พึ่งบาดมา
หาหมวกมาใส่
แม่พึ่งจะได้เป็นอะไรอ่า เฮ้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  เอาเด้อละผู้ดีละพอเอาเด้อละผู้ดีละพอดึกมาพอดอดแม่นป่านนี้ป่านนี้หมอลำดีสมควรโอ้นักรบบางระจัน
เขาเห็นเป็นตาย่านบ่
โอ้ย
ของพ่อยี่พ่อมาเนี่ยของพ่อยี่พ่อ
ของข่อยบ่มีเลย นะ พี่อยู่พี่คอยอยู่พี่ อาจับไว้ทุ่มนี่จับไว้
จำไว้เลยค่ะ
ของข่อยได้เป็นยังเนาะ เอาเด้อละผู้นี้ละพอ
กุมารทอง
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเด็กมาพอเด้อละแม่นป่านนี้ป่านนี้บ่ลำดีความมวนมวนมวนจับผู้สาวเข้าใส่แก้นแต้นแล่นแต้นแค่ละกอมดนตีตีแล่นแต้นแค่ละกอมดนตีผู้แนวหมอลำมีละมวนไหลเอาให้
เอาฟ้อนตะก้อนฟ้อนตะก้อน
แนวคักไหลเด้อละแม่นลำสิง ลำสิงกับผู้พิงพระยาวเออพระยาวพระยาวเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือติ้ง
เออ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 
ติ้ง อ้าว โอ้ เอาใครใครก็เป็นทหารเลยอ่ะ
เอา
เอา
ผัวกับเมียไผสิไปรบสู้กันบัดนี้
โอ้
เอาบังบัง
ย
บางละจัน
บังละจันกับทหาร
นักรบโบราณเจอกับทหาร
เออ อันนี้ถือว่าเรา
หมดหรือยังคะหมดหรือยัง
หมดแล้วฮะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมนะ
เอา หมอลำสิ่งอีกแน่มันวัน
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเด็กมาพอเด้อละเป็นป่านนี้
เออ เออ ฟันร้อยฟัน
ป่านนี้บ่ลำดีผมเก่งเก่งเก่งจับผู้สาวเข้าใส่แขนตีแล่นแต่บ่แค่ละกอมดนตีตีแล่นแต่บ่แค่ละกอมดนตีผู้นี้ละหมอลำมีมวนไหลเอาให้ กูเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
อีร้อยคือหยังเป็นหยัง
กินง่ายกูมูหรอ
หมอล
เป็นหมอลำเฮ็ดจังไหนหมอลำเอาฟ้อนเบิ่ง เอาฟ้อนเย้ ปวด
ไปเจียมแล้วบัดนี้
เจี๊ยบเป็นยังไง
ฮะไปเจียมไปยังเมียกำนัน
เป็นเมียกำนันมา
เมียกำนันยุคแปดศูนย์มานะ
โอ้ ยนะ
อีเจยมาเลยว่าติ
เห็นไหนอีเจ้ยเลย
ที่เจยร้อยองค์ลงเลยบัดนี้
มือนั้นผู้ใดอย่าเว้ายากแล้วกินมัดเด้
อ่ะ จบจากนี้ครับฟังกันล่ำมวลมวลเงี้ยวๆจากน้องธิดาเล่าแบบมวลมวลไปเลยครับพี่น้องครับ
ำจบแล้ว
โอ้ยหมอลำก่อนก็จริงๆมวนได้ไรบุ
อินเดียของหนูอินเดียเลย
วันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะเด้อนะคะมาพบพ้อกันอยู่หน้าไร่สดนี่ล่ะมาร่วมกิจกรรมนำกัน
จำไว้ดีๆเด้อของไผก็ได้ จำไว้ดีๆเด้
ของข่อยเป็น
นะคะ
อของไผกับของ
หยังก่อนของข่อยเป็นหมอถ้ำมันบ่
อ่า
เดี๋ยวจะสิมัดพอดีนะคะ
อย่าลืมเขียนใต้ซื้อติดทั้งหน้าเด้อมันสิจื้อว่าได้
ขอสวัสดี
โอ้
ลืมอยู่แล้ว
ป้าเพชรเพชรได้เป็นเศรษฐีเด้อ
ข่อยข่อยข่อยได้เป็นหมอถ้ำไอ้คิวได้เป็นข้าวบอย
ของของตำแหน่งเลยยายเพชร
เออ
เศรษฐีอารับกับเมียกำนัน
เศรษฐีเอ่อผู้หนึงเป็นเมียกำนัน
เอา เฮาหน้าเสียไปเฮาไว้ที่ฮอดมือมันหลงเด้
ยุคแปดศูนย์พะนะ
เจียมเฮาสู้กันอีกละเฮา
ฮอดมือมันหลงเด้
คือจังคือจังอันเขาเจ้าจับมาให้คู่กันเดี๋ยวเนาะพี่เพชรเนาะ โอ้
อันแม่เจียมกันพ่อโก้กับวัยรุ่นยุคแปดศูนย์เข้ากันละเด้
ฮะ โอ้ โอ้
ให้พ่อยโกให้พ่อยโกเป็นกำนัน
ยผู้บ่าว มาพะนะ
ไอ้ทำเตยเนี่ย
ทำซอยกับสิมาว่าซั่น
เอ๊ะไม่ให้อีกตัวนึง
อันนู้นนะคะทองสันหนูจะไปเป็นนักกีฬา
มวยเด้มวยเด้ลูกมวยเด้
เป็นมวยมวยไม่ยิ่งมวยไม่ยิ่ง
ตนีไม่ใช่เหรอ
บอตอนนี้มันน้องไอ้ ไอ้
นักกีฬา